ติดตามก่อน ยังไงไม่รู้
ได้หมวกแก๊ปใหม่เฉย
ไหนใส่มาเปล่าขอดูหน่อยสิ
เนี่ย
เฮ้ยเท่ดีนี่ไปซื้อร้านไหนมาเนี่ย
อมร อีกแล้ว
<laughs> ร้านอมรอีกแล้ว
เป็นอะไรกับร้านนี้
รอสปอนเซอร์เข้าถ้าสปอนเซอร์เข้าเดี๋ยวจะเปลี่ยนชื่อร้านให้
บี วาย บี
อะ
มีทุกสิ่งที่เลือกสรร
ดี ไอ วาย อ่ะ อ้าว
เอ้า
เครื่องระเบิด เอาไงเรา
อันน่ะมาร์กแล้ว
สตูดิโอ
รอดีดตัวอย่างเดียว
ฮาโป
ใช่
เดี๋ยวก็สตูดิโอ
จริงๆมันก็ถึงอ่ะ
ก็กางร่มไปเลย ไม่ถึงพี่ต้องกาง
ไม่ถึงก็ตรงเนี้ยเอา
ก็ไม่กางร่มไปเลยตรงโน้นตรงนี้จนถึงหลายตี้ไม่ใช่แค่ตี้เราไง นั่นนะ นั่นนะเห็นไหม สองตี้เป็นอย่างน้อย
รวมเพื่อนเราด้วย เพื่อนเราลงไปเอารถละ
<laughs>
เคว้ง
ก็ก็พี่
เล่นเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
<laughs>
เอ้า
เรียบร้อย
เบอร์สี่บูชายัน เอ๊ะเบอร์สี่ที่ตามเรามาปะ
ใช่ ใช่ไหม
มันน่าจะไม่กดแล้วนะ
อ๋อไม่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 เบอร์สามตามเรามาไม่ใช่เบอร์สี่ ไอ้ฟ้าตามเรามาไอ้ฟ้าตามเรามาผมเป็นไอ้ส้มวันนี้ เอาวะปืนแรกก็เปิดเลิกมาแล้ว ปืนที่พี่เชาบนนักบนนา
ใครวะใครบนมันวะ
ฮะ
ใครบนมัน
พี่นั่นแหละบ่นมันมากเลย จำไม่ได้แล้วพี่บ่นกับปืนอะไรไว้ แต่ผมบ่นดากูพี่ก็บ่นกับ เค ทู นี่แหละ
บางทีกูก็อยากเห็น เค ทู แต่งเต็มได้นะ
มันก็แต่งเต็มได้แค่นี้อะ แค่ปลายปืนแมกกาซีนสโคปเต็มละ มันเกิดมาเป็นพี่น้องกับอาก้าไง
นี่
แต่งแค่นี้ก็เต็ม
อันนี้มันเข้าหมดแล้วนี่หว่า
ใช่ตรงนั้นเข้าหมดแล้ว ตรงไหน ตรงนั้นผมยังไม่เข้าพี่นั่นแหละเข้า
แล้วใครเปิดประตู
ไม่รู้ผมไม่ได้เข้าเนี่ยผมฟาร์มตรงนี้ นี่ผมฟาร์มโค้งนี้แหละ ไม่มีทางออกเฉย อ้าว นั่นไง แล้วผมมากับใครเนี่ย ไปคันเดียวกันไป เพื่อนเข้าไม่ใช่ผมเข้า อ๋อ คนละฝั่งอ่ะสรุปใครมารับผมเมื่อกี้ เอาเพื่อนนึกว่าพี่ ไม่ได้ดูชื่อ บ้านนี้อยู่ได้ คิดว่า เพราะว่าไม่มีใครมาฟาร์มไกลขนาดนี้ ภารกิจหากระเป๋าสาม กับสโคปดีๆ เจอกระเป๋าสามละ เออ จับตรงมีแล้ว ซี โฟ ของดีอย่างนี้ ต้องเก็บไปด้วย ทำตัวเหมือน Predator พี่จำได้ Predator เวลาใกล้ตายอ่ะ ชอบระเบิดตัวเอง
อีชี้
<laughs> Predator เวลาใกล้ตายมันจะชอบกดไอ้นั่นที่ กดระเบิดที่ข้อมือ <laughs> ติดติดติดบุ้ม ตาย โอ้ย airdrop
ระวังนะมีรถมา
รถไปเก็บ airdrop นี่ ใช่ไหม โอเคเห็นแล้วเห็นแล้วละรถเข้าบ้าน
ไม่เข้าบ้าน
เฮ้ย พ้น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 ไหม พ้นพ้นรถไปเก็บ airdrop รถไปเก็บ airdrop airdrop มีคนอยู่แล้ว
ไปบ้านนั้นเลยไหม
แจม แจมไหม
หลังมีหลังมา
เห็นละ เปิดไหม ถ้ามันเข้าใกล้
ไม่ต้อง
มอไซค์ เข้าบ้าน ไหม ไม่ ไป airdrop เพื่อนเปิดละ มอไซค์จอด มอไซค์จอด
ตอนไหนวะ
นี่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  หิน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  อ๋อ เพื่อนมารับ เพื่อนมารับ
โอ้โห
แถมให้อีกลูกนึง หลังเข้า หลังเข้า
โอ้โหอีรอบทิศ
ทำไมไม่ยิงอ่ะ กดค้างแล้วไม่ยิงอ่ะ ทำไมตัวละครไม่ยิงวะ
ไม่รู้อย่าถามกูเลย
คลิกแล้วไม่ยิง
แต่ที่แน่ๆแม่งรอบทิศอ่ะเอ้า
น็อกแยะ
อ๋อ
แตกละแตกละ
โอ้ยโดน เดียร์ระวัง
ระวังอยู่เสียงมอไซค์อ่ะ
ไม่ข้างหลังจากบ้าน
เอื้อ โดนจากบ้านโดนจากบ้านโดนจากบ้าน
นั่นน่ะเห็นไหม ใช่โดนจากบ้าน
โอ้โหโดนจากที่อื่นด้วย จะตุยอยู่นะ
ขึ้นหลังคาแล้วมันขึ้นชั้นสองแล้ว
พี่หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
คนมา
mark ส้ม mark ส้มมีคนวิ่งมา สายจาก mark ส้ม
อ่าได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
หินมันบังมองไม่เห็น มันจะมีคนอีกปะเนี่ย มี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  อยู่ต้นไม้ โอ้ยมันเห็นผมมันเห็นผม สามตัวพี่สามตัวมาละ หินนี้สองแล้วก็ตัวนั้นหนึ่ง ไม่มีที่เล่น
อืม
แฟด ระเบิด มีอะไรกัน มาแล้วพี่สองตัวรวดเลย สายสายระวังซ้าย
ไอ้เหี้ย
เออ
ไอ้สัส